สวัสดีคุณผู้ชมนัช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายภาเนกล้่มันแรงแบบน้เนี่ยอานี่นครับการรวมกลุ่มนะครับโอ้หซีนี remember, ้นะหลังกบทคอนเสิร์ตดวงเพื่อนทุนที่ตลาดชัชวาลครับเราไีที่มาสวนาที่เปนฟีนะครับีครับมีบางส่วนนะที่มาที่ที่มาถ่ายรูปตรงนี้บางบางจ่วก็กลับมา่อนไม่ทราบว่ามี

รรวมแล้วก็รูปทรงน้องคนน่ากําลังใจเะไรนดีนี้ด้วยะครทางนี้จะมืดหน่อยนะสวยมากเราเป็นใครเป็น้างานนะครับดชคดีโชคดีครับโชคดีครับโชคดีโชคดีโชคดีครับปกติสายตลอดสายอยู่มันจะข้ามเรเป็นช่อที่ไปทานชาวบ้าน แฟนพันแท้แฟนพันแท้มคนาเป็นคนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถใครไม่ขึ้นรถน้องนเรียกขึ้นรถลมาหน้าเลด้หนเรียกขึ้นรถละหน้าเรียกขึ้นรถขึ้นรถเอาใครยังไม่ขึ้น คลิปล <LY P> <รอ> <Bond> <ket em> ้อหมุนนะคะวันนี้วันนี้อบอุ่นมากเอฟซีม่ให้กำลังใจแล้วก็ให้รางวัลน้องคมมนเราะคันนี้ลุงเป็นความหมางว่าจริงๆครับผมให้นาบอกว่าขึ้นไปขึ้นสองขึ้นนะครับนึด ใส่ต้องแค่สองหอ,อะไรเนี่ยสองจุดหกก็ 21, 600. ถ้าสองหมืกร้อยตใ่ต้องทำให้แบเแบนช่องมใสนหมูมะนาวแบต<อ>หมดออ <laughs> จะได้ขึ้นไปส0 0หมื่นสี่นี้ไ,ไงหู้ยี <laughs> นะ้ไม่ต้องหมูมะนาวแบตหมดมจะขึ้นไปสองหมื่นสี่วันนี้พี่บเขาไปดู <laughs> แอนาบอว่า,วาถ้าคนที่มูลบล็อกประมาณสองพันมึงไ,ไปดูช่องหมูมะนาวบล็อกไปเยอะมาก คุณนิวนะคะคุณนิวดูสิรอบุญมาอย่างนี้เลยอ๋อคุณนิวกลับละไปติดต่อในรถพี่อ้อมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอส่งล้อบุญมานะอ๋ออาสนะสลับฝั่งลีทุกคนสองหมื่นกว่าอู้ขอบคุณนะครับส่ง้นเาแก้แก้ตัวของเมื่อวานได้สำเร็จนะพ่อแม่หรือว่าแก้ตัวของเมื่อวานสำเร็จนะขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันงานหน้านะ ประเด็นคือจะไม่สำเร็จยังไงมันจะวไ<อ>ยสามมาตั้งแต่วัยสามต่เซ็ตอัพเน็ตไม่ติดเป,เปไม่ได้ฮะมาตั้งแต่วนะัยสามเ้วกอเป็นกําลังใจให้เจ,จ,จ,จ้าสด้วยกำลังใจ หลักสูรวัลนะฮะอะไลออนไลน์ถาบันทช่องวนาสตอรี่ท่านช่องสตาร์ดีได้เดี่คืนในรถครับสวัสดีครับวันนี้ได้ถ่ายกาเด็ด้วยนะโอ้ยนี่ัานจะได้รูาถ่ายนวงนี้โอ้เมื่อกี้เขาอขอผมไม่ถ่ายก็เลยไปเไปเลยไปเลยไเลยไปเลยไปเลยไยไปเลยไยไปเลยไสยไปเลยไปเลยไปเลยยไปเลยมปล Hãy đi, cho kênh Ghiền Mì đi Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn